สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบุกรวบคาชุดแม่ชีโกงมโหฬาร หนึ่งพันสามร้อย ล้านเหยื่อกว่า สามพัน รายแม่ชีโกงมโหฬารรวบคาชุดแม่ชีพัฒนากรรมการบริษัทคอนเซปต์ซีรีส์จำกัดหลอกลงทุนเหยื่อกว่า สามพัน รายมูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทซึ่งเมื่อวันที่ สาม มิถุนายนกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการ ห้า กก วิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษบก.สสบชน.ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุด พี ซี ที ห้า ได้ร่วมกันสืบสวนติดตามจับกุมตัวแม่ชีนางพัฒนาด้วงชนะอายุ หกสิบเก้า ปีอยู่ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบสี่ หมู่ที่ สี่ ตำบลอ่างแก้ว อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดลำปางที่ เจ็ดสิบเก้าทับสองห้าหกห้า ลงวันที่ สาม พฤษภาคม สองห้าหกห้า ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนสามารถจับกุมตัวได้ภายในสถานปฏิบัติธรรมนาโสกวิปัสสนาทิฏธรรมโมตำบลหมูศรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาพฤติการกล่าวคือชุดลาดตระเวนออนไลน์บก.สสบชน.ร่วมกับชุด พี ซี ที ห้า ได้รับการร้องเรียนได้รับการร้องเรียนจากประชาชนซึ่งเป็นแกนนำกลุ่มผู้เสียหายว่าถูกบริษัทคอนเซปต์ซีรีส์จำกัดร่วมกันหลอกลวงชักชวนให้ร่วมลงทุนในการบริหารเช่าพื้นที่บน Cloud Storage โดยเสนอผลตอบแทนให้แก่ผู้ร่วมลงทุนในอัตราสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ยืมของสถาบันการเงินคล้ายลักษณะแชร์ลูกโซ่จนเป็นเหตุให้มีผู้หลงเชื่อนำเงินไปร่วมลงทุนกับบริษัทดังกล่าวเป็นจำนวนมากต่อมาบริษัทไม่สามารถจ่ายผลตอบแทนจนเป็นเหตุให้ประชาชนได้รับความเสียหายแจ้งความต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษไว้ สามพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด รายเข้ามาให้การกับพนักงานสอบสวนแล้วกว่า สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด รายมูลค่าความเสียหายรวม หนึ่งพันสามร้อยสามล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสองบาทเก้าสิบเก้าสตางค์และยังไม่มาให้การอีกจำนวน หกร้อยห้าสิบสาม รายทั้งนี้ในส่วนของคดีทางกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ได้มีการจับกุมตัวผู้ก่อเหตุได้หนึ่งรายคือนายสุภสรรค์ด้วงชนะกรรมการบริษัทคอนเซปต์ซีรีส์จำกัดและประสานปปง.ติดตามทรัพย์สินของผู้ต้องหาเพื่อเป็นการเยียวยาให้กับผู้เสียหายที่ถูกหลอกลวงทั้งนี้ยังมีผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องและหลบหนีโดยไม่สามารถติดตามตัวได้และผู้ต้องหารายดังกล่าวมีหมายจับของสภ.แม่ทะภูธรจังหวัดลำปางติดตัวในความผิดเดียวกันขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ดอท คอม ขอบคุณค่ะ